ราศีธนู ชาวราศีธนู ดวงชะตาของคนเราที่เกิดมานั้น ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือเป็นชาย เมื่อเกิดมาแล้วก็ต้องมีการหมุนเวียนเปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจน บางคนก็รวยเอารวยเอา บางคนก็ต้องลำบาก ต้องฝ่าฟันอุปสรรคนานา กว่าจะผ่านมาได้นั้น ชาวราศีธนูทุกท่าน ช่วงต่อไปนี้ก็จะเข้าสู่ปี 2567 นี้นั้น ชาวราศีธนู ดวงชะตาของท่าน นั้นจะมีการหมุนเวียนเหมือนกับสายน้ำคงคา จะมีการไหลขึ้นไหลลง จะเป็นเหมือนธรรมชาติ ชีวิตของคนเราก็เช่นเดียวกัน นับเดินหน้าไปอีก2 เดือน คือเดือนธันวาและก็เดือนมกราคม 2567 นี้นั้น ชาวราศีธนู จะดีทุกอย่าง เราจะมาดูในด้านอุปนิสัยใจคอของคนเราที่เกิดอยู่ในราศีธนูกันบ้าง ว่าเป็นคนอย่างไร ชาวราศีธนูนั้นท่านเป็นคนที่พูดจริงทำจริง มีความมุ่งมั่น ตั้งใจ มีนิสัยเยือกเย็น มีจิตใจเมตตา ชอบช่วยเหลือผู้คนที่ตกทุกข์ได้ยาก รักใครก็รักจริง แต่ตรงกันข้าม ถ้าเกลียดใครก็เกลียดจริง เรียกว่า ถ้าไม่มีก็ไม่ง้อ ไม่มีก็ไม่ขอใครกิน แต่ถ้าเขาผู้นั้นมีความสำนึก เราชาวราศีธนูก็มีความพร้อมที่จะให้อภัยในสิ่งที่ถูกต้อง ต่อจากนี้ไปชาวราศีธนูนั้น ภายในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ ไปจนถึงเดือนมกราคมนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมานั้น ที่เราเคยมีอุปสรรค ในช่วงก่อนโน้นนั้น เราเคยล้มลุกคลุกคลาน ในเรื่องการงานหรือที่ เราทำมานั้น เคยชักหน้าไม่ถึงหลัง บางครั้งก็ต้องไปขอหยิบขอยืม พี่น้องบ้างแต่ต่อจากนี้ไปดวงชะตาของท่าน ที่อยู่ในราศีธนูนั้น ก็จะ โดดเด่นในเรื่องการงานการเงินโชคลาภ รวมไปถึงในด้านความรัก เราชาวราศีธนูนั้นจะหยิบจับอะไร ในช่วงต่อไปนี้ ก็จะมีความสำเร็จ ทั้งนั้นก็ถือว่าภายในช่วงนี้ดวงชะตาของท่านเปิดแล้ว รวมไปถึงคุรุเทวดา ได้เปิดทางนำพา ให้ท่าน ที่อยู่ในราศีธนูนั้นได้ประสบกับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ชาวราศีธนูนั้นพอถึงเดือนธันวาคมนี้นั้น ท่านเตรียมวางแผนได้เลย ว่างานของท่านนั้นจะทำอะไรบ้าง ไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไรหรือจะทำธุรกิจอะไร หรือจะเปิดร้านเปิดห้าง หรือจะทำการค้าขายแบบส่วนตัว หรือจะทำ ออนไลน์หรือจะลงทุนหุ้นส่วน ก็จะมีโอกาสที่ดีมาก ถ้าท่านทำออนไลน์ท่านก็จะมีความสำเร็จอย่างสูง ก็ถือว่าช่วงนี้ดวงชะตาของชาวราศีธนูนั้น ได้มีโอกาสที่ดีมาก รวมไปถึงในด้านโชคลาภก็จะมี ไม่ว่าในด้านการเสี่ยงโชคนั้น ถ้าหากว่าเรา จะถูกหวย หรือ เราจะมีการที่ได้รับเงินจากหุ้นส่วนต่างๆนั้น ก็ถือว่าเป็นโชคลาภอันประเสริฐของเรา เราจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จในช่วงนี้ สำหรับในด้านความรักนั้นชาวราศีธนู ถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสดอยู่ ก็ขอให้ท่านทำใจเย็นๆไว้ และเข้าใจ พูดกับคนรักให้ดี อย่าได้ พูดผิดหรือว่าอย่าได้คิดนอกใจกัน แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเดินไปด้วยดี สำหรับท่านที่ยังเป็นโสดท่านอาจจะได้สละโสดในช่วง ของเดือนธันวา หรือเดือนมกรา ในช่วงนั้น ท่านจะเจอเนื้อคู่ที่เป็นเนื้อคู่แท้ของท่าน ท่านอาจจะได้มีการแต่งงานและได้อยู่ร่วม กันอีกต่อไปก็เป็นไปได้ สำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ก็ขอให้ท่าน มันเอาอกเอาใจกันบ้างมันชวนไปทำบุญ หรือว่าไปกราบพระเพื่อเปิดหูเปิดตาหรือพากันไปท่องเที่ยว ชมทุ่งชมท่าหรือว่า ไปปล่อยสัตว์บกสัตว์น้ำหรือว่าให้อาหาร กับสัตว์ต่างๆ หรือว่าเข้าวัดทำบุญทำทาน ทำสังฆทานหรือว่าร่วมกันทอดผ้าป่าสามัคคีก็จะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีธนูนั้นได้แข็งแกร่งขึ้นมาอีก ท่านฟังคลิปนี้แล้วถ้าหากว่าท่านพอใจก็ช่วยกดติดตามไว้ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็กรุณากดติดตามไว้ เราลงคลิปใหม่ๆอีกเราก็จะได้มาพบกันอีกเช่นเดียวกันครับ